รู้กันยัง เปิดประวัติคนตึงๆ ไดมอนด์ Laz1 ไดมอนด์มีชื่อจริงว่านรากร นิชกุลธนโชติเกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าสี่แปด เป็นน้องเล็กของวง Laz1 ไดมอนด์เนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องจากการขึ้นเวทีสมัยเรียน และได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี จึงเริ่มเส้นทางนักร้องของตัวเองโดยการเข้าประกวดแข่งขันในรายการ The Star Idol แต่ไม่เข้ารอบ แปด คนสุดท้าย จึงได้เข้าร่วมประกวดอีกครั้งในรายการ Last Icon และความสามารถของไดมอนด์เนี่ยรวมถึงความขี้เล่น ก็พิชิตใจแฟนคลับและกรรมการทำให้ได้รับคะแนนโหวตอยู่ในอันดับที่ สาม และได้เดบิวต์เป็นสมาชิกของวง Laz1 นอกจากผลงานด้านการร้องเพลงแล้วเนี่ย ไดมอนด์ก็ยังมีผลงานล่าสุดกับละครเรื่องลัดฟ้าล่าฝันในบทฉลาม ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานการแสดงอย่างเต็มตัวเลย เรียกได้ว่าน้องเล็กสุดตึงเนี่ยก็มีเสน่ห์แพรวพราวมากมาย ชีแสงยังไงไหนเล่า
ถ้าใครอยากให้ทีมงานดูกันยังเปิดประวัติดาราและเซเลบคนไหนแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ